ค่ะ สวัสดีนะคะ ดีน่าแคโรไลน์สาทองหนค่ะ ในเรื่องนี้นะคะก็รับบทเป็นเฟียสดิลเลียนคอฟอร์ดค่ะ เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะคะในเรื่อง แต่จริงๆแล้วเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันนะคะ <laughs> ก็จะมีความคล้ายกับตัวหน้านิดนึงในตัวละคร character ก็คือคล้ายกันเลยเหมือนถอดแบบหน้าออกมาเลย เป็นคนแบบมั่นอกมั่นใจ ค่อนข้างมีความมั่นใจของตัวเองสูง มีความเป็นผู้นำอะไรประมาณนี้ ใช่ค่ะ ในซีรีส์ด้วยความที่ ตัวเป็นตัวละครลูกครึ่งเนี้ยค่ะอาจจะมีบ้างไทยคำอังกฤษคำแต่ว่าคืออันเนี้ยเลยบอกว่ามันเป็นอะไรที่คล้ายชีวิตจริงของนาคมากเพราะว่าด้วยความน่าจบเมืองนอกมาเหมือนกันแล้วตัวละครในเรื่องก็เป็นเด็กนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือค่อนข้างคล้ายกันมาก
อันนี้เป็นสาวออฟฟิศไหมคะหรือว่า
อันนี้เป็นผู้บริหารโรงแรมที่เขาใหญ่อะค่ะใช่ที่เห็นข้างหลังนี้
ของ part ของสาวธุรกิจ
ใช่เป็นนักธุรกิจสาวประมาณนี้ในเรื่อง
เรามีส่วนสำคัญในเรื่องนี้ยังไงคะ
ส่วนสำคัญในเรื่องนี้ก็คือเอาจริงๆคล้ายๆว่าเป็นตัวป่วนในเรื่องมากกว่า <laughs> ไม่ได้เป็นตัวร้ายนะเป็นตัวป่วนเฉยๆ <laughs> ค่ะ
เป็นคนดี
เป็นคนดีที่ไปรักเขาแล้วเขาไม่รัก
ที่เขาไม่รัก
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของหน้าเลยเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยหน้าทำโฆษณามาก่อนเป็นสายโฆษณาก็คือจริงๆเป็นสายงานที่เราชอบอยู่แล้วด้วยทีนี้ได้โอกาสเนี่ยมาเล่นซีรีส์เรื่องแรกเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็ในเรื่องอ่านบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าสนุกน่า enjoy แบบอ่านบทอะไรอย่างเงี้ยคือน่าจำได้ รู้สึกว่าอินไปกับมันเข้าไปกับมันแล้วก็รู้สึกว่าชอบค่ะชอบซีรีส์มาก
เบื้องหลังการทำงานเป็นยังไงบ้างในกอง
เบื้องหลังการทำงานในกองทุกคนสนิทกันมากก็คือทุกคนอยู่กันแบบว่าเพราะว่ามันมีไปถ่ายต่างจังหวัดไปถ่ายที่เขาใหญ่อะไรเงี้ยค่ะไปถ่ายที่โรงแรมสมมุติว่าเป็นโรงแรมเรา <laughs> ก็จะไปอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะอยู่ค้างคืนกันทุกคนก็สนิทกันน่ารักอยู่กันเหมือนเพื่อนทุกคนก็สนิทกันมากๆ
เห็นข้างบนเวทีมีพูดถึงการทำขนมไทยมาพูดถึงว่าในเรื่องมันจะมีการทำขนมไทยบ้าง
ใน part ของหน้าไม่มีการทำขนมไทยเพราะเราเป็นผู้บริหาร <laughs> แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเขาก็จะมีการนำแบบซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับเรื่องขนมไทยสถานที่ไทยๆต่างๆเข้ามาร่วมด้วยก็อยากฝากเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเป็น ซีรีส์ยูริเรื่องแรกๆเลยที่มีการนำเอาเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับเรื่องความเป็นไทยเข้ามาร่วมด้วยใช่
ปรับตอนแรกยากไหมจากงานโฆษณาแล้วมาเล่นซีรีส์อะไร
จากโฆษณาแล้วมาทำซีรีส์ต้องบอกว่ายากมากเพราะโฆษณาเวลาบางทีโฆษณาไม่ได้พูดด้วยซ้ำแต่ว่าซีรีส์อะค่ะคือค่อนข้างที่ต้องใส่ใจในเรื่องของบทคือไม่ใช่ว่าเราอ่านไปเฉยๆแล้ว บทเราต้องอ่านตามเป๊ะๆๆอย่างนี้น่าจะมีความใส่ความรู้สึกของตัวเองเข้าไปเราจะต้องรู้ว่าประโยคนี้เราต้องรู้สึกแบบไหนน่าจะค่อนข้างคิดอะไรเรื่องนี้ใช่
กับตัวละครที่เราต้อง กับในเรื่องมี แบบ conflict กับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กันในเรื่องก็คือต้อง conflict กับคู่หลักเขาเลย <laughs> เพราะว่าเนี่ยจะไปแอบรักแอบชอบน้องเพลแล้วก็ต้องการแบบว่าคือรักนั่นแหละเราด้วยความเป็นแบบเด็กนอกทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครก็คือจะมีความตีกันเบาๆกับพี่สไปซ์นั่นเอง ใช่แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ กลับตัวกลับใจนะคะยังไม่อยากให้ทุกคนตีตรากันไปว่าเป็นคนร้ายขอให้เป็นแค่ตัวป่วนพอ
อยากถามว่าเล่นซีรีส์เรื่องนี้แล้วได้อะไรกับตัวเอง
ได้อะไรกับตัวเองคือจริงๆแล้วได้รู้เลยว่าความแบบว่าความรู้สึกความอินกับซีรีส์อ่ะมันถึงตัวละครจริงๆเข้าใจมากๆว่าบางทีที่นักแสดงเล่นซีรีส์แล้วอินไปกับมันอ่ะมันเป็นแบบไหนเพราะว่าจริงๆแล้วหน้าเป็นคนที่อินกับยูริมากๆเราสายนี้อยู่แล้ว <laughs> แล้วก็มีโอกาสได้มาเล่นก็ยิ่งรู้สึกว่าในส่วนเนี้ยคือน่ารู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาเล่นอะไรที่เราชอบแล้วก็อยู่รอบตัวเราอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันได้ประสบการณ์กลับไปหนึ่งเลยคือประสบการณ์การทำงานที่ถูกที่ดีแล้วก็แนวคิดใหม่ๆต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ได้มากๆเลยค่ะ
ถ้างั้นฝาก เรื่องนี้หน่อยว่าจะได้ดูตอนไหนอะไรแล้วก็ช่องทางการติดต่อ
ค่ะ โอเคค่ะก็ฝากนะคะขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะกัษธิษฐานนะคะวันที่ 16 มีนานี้นะคะช่องอมรินทร์34นะคะแล้วก็ดูได้ทาง YouTube นะคะช่อง U Entertainment แล้วก็ขอฝากช่องหน้าด้วยเป็น IG นะคะ Instagram dina.caroline ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ